เนี่ยครับ แข้งเบอร์แข้งดีนะไอตัวนี้ตัวขาวครับ โอ้ยพาลูกไปในป่าด้วยนะ มันก็ออกไปข้างนอกนะพาลูกมาอยู่ในป่าในดงนะ โหดูลูกมันดิ นี่ครับแม่นี้เลย มีสองแม่ เลี้ยงลูกด้วยกันด้วยนะ ห่วงลูกมากเลย นี่ครับสองตัวเลยครับ